อ่ะได้
ขาเหี่ยวมาแล้วนี่อยู่ข้างบนแล้วกันขาเหี่ยวหมดแล้วขึ้นมาอยู่ข้างบนเออนะข้างบนนะขาเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย ขาเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยโอ้ย <laughs> ขาเหี่ยวหมดแล้ว ชอบอย่างนี้ชอบ อย่างนี้ชอบโอ้ไม่ต้องนั่งลอยๆมานะกระโดดมากระโดดมา กระโดดมา กระโดดมา เอ้ย เดินไปหามามี่เหรอ
อ่ะเดินเดินมาเดินมาหาแม่
เดินแล้วเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว มากับปุ๊กลงมา มา ไปนู่นนู่นหามามี่นู่น
มาค่ะ
ไปแล้วไป ไปค่ะไปค่ะ
มาทางนี้ค่ะนี่นี่
โน่นโน่นโน่นไปหามามี่ทางนู้นไม่กล้าเดิน ลงมาแล้วลงมา ลงมา มา มาเร็วมาแล้ว มาเร็วมาแล้วมาเร็ว ไม่กล้ามา
อ่ะเดินมาค่ะเดินมาเออเก่งเก่ง
นู้นนู้นเดินไปเลย
มาค่ะ
มาแล้วมามา มาแล้วมามามาแล้ว มามา มาแล้วมา ไม่กล้านี่ค่ะอย่างนี้ไม่กล้านี่มาแล้วมา มา มาแล้วมา มา มาแล้ว อ้ายจ้า ถ่ายบีคนเดียวแก๊บ
เบ เบ
นี่ทางโน้นเหรอ ทางนี้เหรอ โน่โน่โน่ ไอ้จ้าไอ้จ้า ไอ้จ้าถ่ายรูปคนเดียวไอ้จ้า
ได้กี่ขวบแล้วนี่ขวบเท่าไหร่ ขวบกี่เดือน
ขวบ9 เดือน
9 เดือน9 เดือน
ตัวเล็ก ตัวกระเปียกเดียว
ตัวเปียกเดียวแต่ก็เก่งนะ ไม่ร้องงองแงเลย
ไอ้ no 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 นี่ no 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 โอ้โหเตะเตะท่าสวยอ่ะ หันมองมามีหนูทางโน้นน่ะ เอ้ โอ้โห เอ้
เบ เบ
no no
ก็ระวัง <laughs> เดี๋ยวบุ๋มลงไป
บุ๋มลงไปหันไปทางโน้น
บุ๋ม
หันทางนี้
บุ๋มลงไปนี่ขึ้นเลย
บุ๋มลงไปนี่ตกใจเลย
บิเกล
เออ no
ไล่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 
นี่
มันจะตกนะ
เอ้ยหนูทำหน้าทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวก็โผล่ไม่ทันน่ะไอ้ยะ ไอ้ยะ
โอเคนั่นดารา
เอายังพอยัง
หรือว่าไป
ได้แล้ว
เอ้ย นี่หันหน้า
เป็นร้อยรูปแล้ว
ขาเหี่ยวหมดแล้ว ขาเหี่ยวหมดแล้ว ขาเหี่ยวหมดแล้วเอานี่นี่นี่มาถ่ายทางนี้ได้เลยข้างหน้าเนี่ย เออ เออ ลงไปถ่ายข้างล่างหน่อยลงไปข้างล่างถ่าย เออ เออ
ติ้ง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 
อ่ะ ถ่ายกับก๊อปโปก่อนถ่ายกับก๊อปโปก่อนแล้ว เดี๋ยวก็ถ่ายดีๆคนเดียวเลย เออ
เอานะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
นั่งคนเดียวนะ
ได้
นั่งคนเดียวนะ นั่ง
ได้ก็เอาให้บีคนเดียวอ่ะ บีบี บี
ทางนู้น
บีนี่
โอ้สนใจเสียงน้ำเรา
บี
กระโดดน้ำหันไปหาหมามีทางนู้น
โอ๊ยร้อน
เออ เออ เออ
ทางนี้ค่ะลูก บี บี
อี บีเกล บีนู่นอ้า อี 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 ไอ้ยาไอ้ยาไอ้โอ้ชอบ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 เออ
ไหวไหม